สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นะคะรวงข้าวค่ะศิริยากรศรีศิลป์นิสิตชั้นปีที่ 2 เอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมค่ะ
และผมนะครับโอ๊ตนะครับนายวรบัตรเจียกงนะครับนิสิตชั้นปีที่ 2 วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการใต้ตึกโคซายนะครับกับ EP ที่ 3 กันแล้วนะครับวันนี้
EP นี้นะคะมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์การแต่งตัวแฟชั่นของเด็กนิสิตนวัตกรรมของเรานั่นเองละค่ะ แต่ EP นี้นะคะบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คืออาจารย์ทั้งสองท่านประจำวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ
โหงั้นเราสองคนมัวรออะไรกันอยู่ล่ะครับ เราไปหาเพื่อนๆสัมภาษณ์ในตึกกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะชื่อเอเชียนะคะอยู่ชั้นปีที่1ค่ะวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมค่ะ
ครับ
ชื่อดีมนะคะ อยู่ชั้นปีที่1เหมือนกันค่ะ แล้วก็อยู่เอกเดียวกันด้วยค่ะ เอกอินโนค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโฟกัสนะคะ เรียนเอกอินโนเหมือนกันค่ะ อยู่ปีหนึ่ง
น้องๆทั้ง3คนนะครับคิดว่าความสำคัญของชุดนิสิตในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วทำไมเนี่ยเราถึงต้องแต่งชุดนิสิตมาเรียนครับ
ค่ะส่วนตัวหนูคิดว่าจริงๆแล้วมัน50-50อะค่ะจริงๆแล้วอะอย่างเช่นเวลาเราจะสอบเนี่ยหนูเข้าใจว่าแบบการใส่ชุดนิสิตเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบว่าให้ความเคารพแบบสถานที่หรือว่าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าเรามาเรียนตามปกติเนี่ยหนูว่ามันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ควรจะเป็นแบบว่าเราควรจะแบบว่าให้อิสระทางการแต่งกายค่ะอย่างเช่นแบบว่าอะอย่างวันนี้พวกหนูก็แบบว่าแต่งชุดนิสิตแต่ก็มีการ mix and match เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ค่ะ
พี่เด็กไงบ้างครับ
ก็คิดเห็นเหมือนเพื่อนเลยค่ะ ที่ว่าทุกๆวันนะคะที่เรามาเรียนนะคะเราไม่จำเป็นต้องแต่งชุดนิสิตก็ได้ค่ะคือชุดนิสิตรู้สึกว่าเอาไว้ใช้เวลาในพิธีสำคัญอะไรอย่างนี้ให้เรารู้ว่าเรายังเป็นนิสิตอยู่นะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าในวันปกติอะค่ะ ถ้าอาจารย์ไม่เคร่งมาก หรือว่าเราสามารถแบบ mix and match ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ามันเป็นการให้อิสระทางความคิดของเด็กด้วย แล้วก็ไม่จำกัดกรอบของเด็กจนเกินไปค่ะ
ก็จริงๆ หนูก็คิดว่าชุดนักศึกษาเนี่ยมันก็มีความสำคัญในตัวของมันเองอย่างที่เพื่อนบอกนะคะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามศวเนี่ยเป็นมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะให้ freedom กับนักศึกษาโดยเฉพาะคณะเรานะคะ การแต่งตัวมันไม่ได้จำกัดว่าเราแบบว่าแต่งแบบนี้ถึงจะเป็นเด็กเก่ง หรือว่าแต่งแบบนี้แล้วเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเอาแต่สนใจการแต่งตัวเงี้ยค่ะ คือมันเป็นเรื่องของความสนใจความชอบ คือถ้าเราทำตัวให้สวยทำตัวให้แบบว่าเราแบบว่าภูมิใจในตัวเองเนี่ยค่ะหนูว่ามันก็เป็นเหมือนอีกแรงหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบอยากจะมาเรียนอยากเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ พี่นะคะอยากให้น้องๆนะคะ แนะนำทริคการแต่งตัวเล็กๆ น้อยๆที่น้องๆนะคะ จะแนะนำให้เด็กนวัดของเรานะคะ ได้แต่งกันมาเรียนที่มอในทุกๆวันไหนค่ะ
ค่ะก็หนูว่า item แรกที่สำคัญเลยก็คือ blazer หรือว่าเป็นแบบว่าเสื้อคลุมตัวนอกค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เนี่ย overall look ของเราเนี่ยดูเต็มขึ้นมาค่ะ แล้วก็อย่างที่สองที่หนูจะแนะนำก็คือทรงผมค่ะ หนูว่าการที่เราเล่นกับทรงผมตัวเองได้เนี่ยหนูว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ทำให้เราอะแบบว่ามีแรงมาเรียนค่ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวของหนูนะคะ ก็จะเปิด ref ตามใน Pinterest หรือไม่ก็ใน TikTok ของคนต่างชาติค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนูค่อนข้างจะชอบมากๆในการแต่งตัวก็คือรองเท้าค่ะ หนูรู้สึกว่าถึงแม้เราจะใส่ชุดนิสิตธรรมดาค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจากรองเท้าผ้าใบเป็นรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ
ของหนูน่าจะเป็นกระโปรงค่ะ เพราะว่ามันช่วยเหมือนทำให้เราแบบว่าการแต่งตัวมันดูแบบว่า stand out ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือเหมือนเพื่อนเลยก็คือเหมือนหา ref ต่างๆ แล้วก็พยายาม mix ชุดให้มันยังสวย แต่ว่าก็ยังถูกกาลเทศะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากเลยนะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ผู้โชคดีมาเพิ่มอีก2ท่านกันแล้วนะครับ
ชื่อเหมยค่ะ ชั้นปีที่2อยู่เอกมันติค่ะ
ชื่ออิ่มเอมค่ะ ชั้นปีที่2เอกมันติค่ะ
คิดว่าความสำคัญของชุดนิสิตในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วทำไมเราถึงต้องแต่งชุดนิสิตมาเรียนครับ
รู้สึกว่าชุดนิสิตยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ในชีวิตมหาลัยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราอยู่มหาวิทยาลัยศึกษาอยู่มหาลัยค่ะ
ก็เห็นด้วยกับที่เพื่อนบอกนะคะ เพราะว่า เวลาเราไปที่ไหนเนี่ย คนก็จะได้รู้ว่าเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
มีความคิดเห็นอย่างไรกับแฟชั่นของชุดนิสิตของเด็กนวัดกันบ้างคะ
รู้สึกว่า unique มากค่ะ คือมองไปแล้วรู้เลยว่าเป็นเด็กนวัดค่ะ เท่ทุกคนเลย
รู้สึกว่าการที่ทุกคนแต่งตัวมาแบบนี้มันทำให้การมามอมันสนุกขึ้นค่ะ แล้วก็ดูน่าสนใจแบบว่าแต่ละคนคือน่ามองไปหมดเลย
ก็ต้องขอขอบคุณเหมยกับอิมเอมากเลยนะครับ ที่ให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กนะครับอยู่เอกการผลิตภาพยนตร์เพื่อสื่อดิจิทัลครับ
แม็กคิดว่าความสำคัญของชุดนิสิตในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และทำไมเราถึงต้องแต่งชุดนิสิตมาเรียนครับ
อ๋อความสำคัญของชุดนิสิตปัจจุบันคือมันน้อยลงจากเมื่อก่อนเยอะครับ แต่ว่ามันก็คงยังต้องคงมีอยู่ไว้เพื่อให้แบบเรายังรู้ว่าใครคือนิสิตและใครคือคนนอกเพื่อแบบเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็เพื่อการให้เห็นด้วยว่าคนนิสิตต่างจากคนปกติยังไงครับ แล้วก็สิ่งคิดว่าควรใส่ใช่ไหมครับ คือคิดว่าก็อาจจะควรใส่แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของแบบเสรีภาพในการแต่งแล้วก็การที่ไม่ถูกบังคับมากเกินไปครับคือถ้าบังคับว่าจะต้อง fix ว่าต้องใส่แบบนี้แบบนี้เท่านั้นมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากใส่แล้วเพราะมันโดนบังคับ แต่ถ้าเราเปิดเสรีก็ทำให้คนอยากยังจะโอเคที่จะใส่ต่อไป
คำถามต่อไปนะคะ อยากจะถามแม็กว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ กับแฟชั่นชุดนิสิตของเด็กนวัดที่เราเห็นได้ในทุกๆวันค่ะ
ก็คิดว่ามันหลากหลายมากๆครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่านวัดเราเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องความหลากหลายแล้วก็เสรีภาพในการแต่งเขาว่าคือเขามีกฎแค่ว่าข้างล่างขาวข้างบนขาวข้างล่างดำโดยที่เนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่สนับสนุนและทำให้เด็กเนี่ยอยากรู้สึกว่าอยากจะแต่งชุดนิสิตต่อไปเพราะเป็นการเปิดเสรีครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณแม็กมากๆเลยนะคร บ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับก็ชื่ออาจารย์ภูมิใจนะครับหรืออาจารย์ภูมิพัฒน์ตันสุวรรณรัตน์นะครับเป็นอาจารย์อยู่วิชาเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์
อาจารย์มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความสำคัญของชุดนิสิตในปัจจุบันนะครับ แล้วทำไมเนี่ยถึงต้องแต่งชุดนิสิตมาเรียนครับ
สาเหตุที่ต้องใส่ชุดนิสิตมาเรียนอะไรเงี้ยมันก็มีที่มาที่ไปเนาะคนที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็อยากจะให้เป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ในระเบียบที่แบบเห็นแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อคนเนี้ยเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยนี้หรือว่าคณะนั้นคณะนี้นะครับแล้วก็ข้อดีแล้วกันของการที่มีชุดนิสิตในแต่ละที่อ่ะคือทำให้เราไม่ต้องคิดว่าเราจะแต่งตัวยังไงออกมาจากบ้าน ก็คือมันถูกเซตมาให้แล้วจันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นความสะดวก เราก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าการมีชุดนิสิตทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ เป็นความสำคัญของชุดนิสิตละกัน
แล้วถ้าเกิดเด็กนวัดของเราเนี่ยอยากจะแต่งกายแบบแต่งกายเป็นแฟชั่นนะครับ แต่ว่าคงตามคอนเซปต์ที่ถูกต้องตามระเบียบของชุดนิสิตเนี่ยอาจารย์มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ
เราว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสร้างสรรค์ชุดนิสิตเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมสีขาว
ใช่
แล้วข้างล่างเนี่ยผู้ชายกางเกงสแล็กสีดำผู้หญิงเป็นกระโปรงไม่พีทก็ทรงเอใช่ไหมเราสามารถadapt ก็ได้จะเป็น กระโปรงที่ยาวกว่าปกติ หรือจะเป็นเสื้อที่ตัวใหญ่กว่าปกติก็ได้อะไรเงี้ยแต่อยากให้มีความเรียบร้อยเข้ากับกาลเทศะหรือรองเท้าอย่างเงี้ยก็เป็นจุดที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะแบบเอ้ยอันนี้จะถูกระเบียบหรือเปล่าอันนี้ไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทางคณะเราก็อนุโลมให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มข้อนะครับสีก็ ให้มีความสุภาพอะไร
อาจารย์ภูมิใจมีความคิดเห็นกับแฟชั่นของนิสิตนวัดเรายังไงบ้างคะเท่าที่อาจารย์เห็นมาคร่าวๆในทุกๆวัน
ก็ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเนาะมีหลายปรากฏการณ์เกิดขึ้นกับ ชุดนิสิตของเด็กนวัดมีการ นิสิตหญิงใส่ไทใช่ไหมผู้ชายมีเขาเรียกว่าอะไรกระเปงเหรอที่แบบเป็นกางเกงเป็นกระโปรงแต่ว่าผ่าครึ่งเป็นกางเกงอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแบบถามว่าก็เป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมเนาะแต่ว่ามันถูกตามระเบียบหรือเปล่าหรือว่าเหมาะสมกับที่เรื่องเดิมอ่ะแบบเหมาะสมกับสถานที่เวลาหรือว่างานที่จะต้องไปทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คำถามสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะถามอาจารย์ภูมิใจนะคะ ว่ามีทริคการแต่งตัวเล็กๆน้อยๆแนะนำแก่กับนิสิตนวัดของเราไหมคะ
ข้อนี้ฟังให้ดีเนาะวิธีที่จะทำให้เราอยู่รอดแล้วก็มีความสุขกับการแต่งตัวไปด้วยคือข้างบนสีขาวข้างล่างสีดำ เท้าห้ามเห็นนิ้วเนาะห้ามเห็นส้นเท้าเก็บเนี่ยทำให้ได้แค่เนี้ย รับรองว่าไม่มีใครว่าอะไร แล้วก็ เดินไปก็มั่นใจด้วยมีความสุขด้วยนะครับแต่อย่าโป๊นะห้ามโป๊กระโปรงก็ห้ามสั้นเกินเสื้อก็ห้ามสั้นเกินอะไรเงี้ยก็เป็นเสื้อเชิ้ตแต่จะเป็นเชิ้ตแบบ มีหางลงไปหรือมีอะไรแล้วแต่นะครับก็ เออก็ ให้ทุกคนมีความสุขกับการแต่งกายแล้วก็ให้ถูกกาลเทศะแค่นั้นแหละ
ครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ได้ทริคการแต่งตัวจากอาจารย์ภูมิใจไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอบคุณอาจารย์ภูมิใจมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อาจารย์น้ำนุ่นค่ะอาทิตยาทรัพย์สิมิวัฒน์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว แต่ว่าอาจารย์ก็จะเจอเด็กหลายวิชาเอกเพราะว่าสอนวิชาโทด้วย
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าเกี่ยวกับความสำคัญของชุดนิสิตในปัจจุบันนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างแล้วทำไมถึงต้องแต่งชุดนิสิตมาเรียนครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ว่าในหลาย ๆ อาชีพนะคะเขาก็จะมีคล้าย ๆ กับยูนิฟอร์มของเขาเนาะถามว่าชุดนิสิตหรือชุดนักศึกษามันช่วยอะไรเราได้ อาจารย์ว่ารู้สึกว่าอาจารย์สำหรับอาจารย์นะหนึ่งทำให้เราไม่ต้องคิด ถ้าย้อนกลับไปเป็นตัวเองตอนเป็นนิสิตหรือนักศึกษานะ ไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะใส่อะไรออกมา มันลดภาระแล้วก็ลดแบบเขาเรียกว่าลดเวลาได้เยอะมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าชุดนิสิตหรือชุดนักศึกษาช่วยทำให้คนในสังคมอ่ะรู้ว่าเราอยู่ในสถานะใด เกิดเวลาที่เราอยากได้รับความช่วยเหลือ การใส่ชุดนิสิตหรือชุดนักศึกษาก็จะทำให้เรารู้สึกแบบดูเป็นแบบคนตัวเล็กน่ารักหรือว่า เราจะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับแบบแรงอุปถัมภ์อ่ะ เป็นพิเศษไม่รู้ว่าพวกหนูสังเกตกันหรือเปล่าว่าเวลาเราใส่ชุดนักเรียนหรือชุดนิสิตอ่ะคนจะเอ็นดูเรามากกว่าชุดธรรมดาในมุมอาจารย์อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งมันช่วยลดระยะเวลาในการแต่งตัวได้ดีกับสองมันก็ช่วยทำให้เราแบบมีความแบบคล้ายๆกับว่าเวลาเราอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรอ่ะคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอยากช่วยเหลือเราด้วยความที่เราเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ถ้าเกิดเด็กแต่ว่าอย่างเราเนี่ยอยากแต่งกายเป็นแบบแฟชั่นนะครับแต่ว่ายังคงอยู่ในคอนเซปต์แบบระเบียบในการแต่งตัวของชุดนิสิตเนี่ยอาจารย์มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อุ้ยอาจารย์โอเคนะเวลาแบบเจอเด็กแบบแต่งตัวสวยโอ๊ยสวยจังลูกอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ครับ
แต่ว่าความสวยตรงนั้นอ่ะมันอาจจะต้องเหมาะสมคือเวลาเราเจอเด็กแบบใส่จะใส่สั้นใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมเราก็จะบอกว่าเดินระวังระวังแต่ไอเรื่องแบบเห็นเด็กอ่ะปัจจุบันเนาะจะมีแบบเอาเนคไทผู้ชายมาใส่สำหรับเด็กผู้หญิง
อ่าใช่ใช่ครับใช่
คือถ้าแต่งให้มันสวยอ่ะอาจารย์ไม่ว่าอะไรเลยนะสีผมโกกเลยสวยหนูมั่นใจว่าสวยเอาเลยทำอาจารย์ชอบอาจารย์สนับสนุนแต่ให้สวยงามอยู่ในระเบียบที่เขากำหนดเอาไว้แล้วก็ใช้ความ
ครับ อ่า ครับ
create ในการแต่งตัวอาจารย์ว่าน่ามอง
มีความคิดเห็นอย่างไรกับนิสิตนวัตกรรมของเรานะคะ ที่มีการปรับ create แฟชั่นในการแต่งตัวค่ะว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับอาจารย์เนาะอาจารย์มองว่าณปัจจุบันโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะเด็กๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเสพสื่อหรือว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองแบบเยอะมากๆเราจะปรับ adapt มาใช้อะก็โอเคนะแต่ขอให้มันสะดวกสบายในการเรียนแล้วก็ไม่แบบพะรุงพะรังหรือไม่ให้การแต่งกายหรือแฟชั่นนั้นน่ะเป็นภาระในการใช้ชีวิตของเราอะอาจารย์ว่าโอเค
แล้วอาจารย์พอจะมีทริคในการแต่งตัวเล็กๆน้อยๆในการแบบว่า
ค่ะ
ให้ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนวัดได้แต่งตัวกันไหมคะ
จริงๆอาจารย์ก็เป็นคนแต่งตัวไม่เก่งนะ
อุ้ย
แต่ว่าคือใช้คำว่าแต่งตัวไม่เก่งคืออาจจะไม่ได้แบบตามแฟชั่นแบบทุกก้าวแต่อาจารย์มองว่าอย่างแรกเลยอ่ะมันคือความมั่นใจถ้าเรารู้สึกว่าเราแต่งแล้วเรามั่นใจและอยู่ในความเหมาะสมเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันมีคำว่ากาลเทศะเนาะกาลเทศะก็คือการเวลาใช่ไหมเทศะก็คือสถานที่ดังนั้นอ่ะอาจารย์มองว่าถ้าเรามีความมั่นใจและเรารู้ว่าการแต่งกายของเราอ่ะมันถูกเหมาะสมกับกาลเทศะนะแต่งไปเลยในมุมอาจารย์จะเอาอ
อ่าครับ ครับผม
c เซสซอรี่เอาอะไรมาใส่ที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นทำให้เราอยากมาเรียนสนุกมากขึ้นอาจารย์มองว่ามันเป็นสีสันแล้วมันก็ทำให้เราอยากมามหาลัยเช่นดูสิคะโอ้ยแต่งหน้าสวยงามอาจารย์เดินมายังไม่ทันถ่ายเลยเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าชอบสีตามากเดี๋ยวจะมาถามเทคนิคการถ่ายเสียดายที่ทุกคนแบบไม่เห็นเต็มๆอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นเรามองเองที่เราเป็นอาจารย์อะเราก็รู้สึกแบบสวยจังน่ารักจังการสอนบรรยากาศมันก็ดีมันก็มีประเด็นให้เราได้คุยกับเด็กๆในห้องด้วยค่ะ
ครับ ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ขอบคุณอาจารย์น้ำนุ่นมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหวันนี้เราสัมภาษณ์กันไปกี่คนละคะเนี่ยดูท่าทางจะเยอะน่าดูเลยจุใจไปเลยใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
ใช่เลยครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ชมอยู่เนี่ยก็ได้เห็นในเรื่องของมุมมองของการแต่งตัวของเด็กนวัดของเราแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหรือว่าสไตล์การแต่งตัวนะครับลองเข้าว่าแบบแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การแต่งตัวของตัวเองเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นใจของตัวเองหรือว่าความสุขในการแต่งตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยลองเข้าเวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะครับแม่ เราสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับรายการใต้ตึกโคซาย
จริงค่ะ ตึกโคไซ
EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย